สวัสดีจ้าทุกคนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะไปจ้ะขึ้นเขาจ้ะมื้อนี้ ออกกำลังกายเนาะจ้ะพี่น้องเบิ่งยายโดนัทใส่เบิ่งหยังข้างหลัง นั่นจ้ะ หิมะยังเต็มอยู่เลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอากาศดีเนาะจ้ะเนาะแต่ก็ใส่เสื้อกันหนาวคือเก่าจ้ะพี่น้อง แดดดีแต่ก็ต้องใส่เสื้อกันหนาว ไปจ้ะลุย น้องจ้ะ แนมบ่เห็นทางยางเลย ไปบ่ได้จ้ะพี่น้อง โค้งกลับจ้ะ แต่ว่าความสดชื่นนี่สุดยอดเลย อากาศปลอดโปร่งจ้ะ อากาศบริสุทธิ์ อากาศดี ชมวิวบนเขาจ้ะ สวยงาม มีหิมะก็งามไปอีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ แต่ว่าถ้าหิมะหมดก็งามไปอีกอย่างหนึ่งจ้ะต้นไม้มันก็สีเขียวขจีเนาะจ้ะ ก็สิเขียวไปหมด มีหิมะจั่งซี้ก็สีขาวไปหมดจ้ะ
Sitter på kaien isteden.
Alla går opp på fjellet på stanga
Nå går du skitt der, ha? Bak deg igjen, du skitt. Nei, jeg gidder ikke gå på stanga. Det må ikke vi ha gjort det med en gang. Det ble bare ned igjen.
Tror jeg hånden i bilen. Jeg hører det. Alla opp på det. วิวน้ำตกจ้ะพี่น้อง ถ้าฝนตกนี่หลายบางอย่างหลายเลยเป็นน้ำตกใหญ่เลยเด้นี่ นอร์เวย์นี่สิเห็นน้ำตกง่ายจ้ะพี่น้องน้ำตกหลายพร้อมแค่หม่องใหญ่ๆ งามๆ เพราะว่ามีแต่ภูเขาสูงๆเนาะจ้ะแล้วก็ฝนก็ตกบ่อยจ้ะ บวกกับหิมะเทิงหลังภูเขาพู้นจ้ะ หิมะละลายก็สิกลายเป็นน้ำตกไหลลงมาจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ สวยงาม ปีนเขาสึกพี่น้อง Vi syns ha denne benk og sitte opp her, der, Tore. Det blir fint nå. Her kan du se utsikt på. งามบ่พี่น้อง พู้นถนนทางใต้
Her har jeg aldri vært. <laughs> Det er jo tydeligvis mange som har gått her, da, for det er jo helt nedtatt.
ข้างล่างจ้ะพี่น้อง สวยงาม เห็นรถบ่จ้ะรถกำลังแล่นขึ้นมา พู้นจ้ะข้างล่าง เห็นบ่จ้ะ พู้น วิวทั้งภูเขาจ้ะพี่น้องจ้ะ หม้องนี้หิมะสิบ่ค่อยมีหลายปานใดจ้ะ จั่งใดก็อย่าลืมเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามยายโดนัทนำเด้อจ้ะพี่น้อง สำหรับคนที่ติดตามยายอยู่แล้ว ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ยินดีต้อนรับทุกทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะเด้อ สำหรับคนเข้ามาใหม่ก็ขอบคุณมากเด้อจ้ะเด้อ สดชื่นมากเลยจ้ะพี่น้อง ขึ้นเทิงเขา อากาศดี อากาศบริสุทธิ์ วิวก็งาม พู้นแฟนยายยืนอยู่ ข้างล่างจ้ะพี่น้อง
Den eneste dagen til nå er lys.
นั่นจ้ะ ปั่นจักรยานขึ้นเขาแบบสูงๆ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง คนหนึ่งผ่านไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว จ้า ตอนนี้ยายกำลังกลับบ้านเนาะจ้ะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายโดนัทนำเด้อจ้ะเด้อ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า